เกิดมาไม่มีค่ากับใครไปตายซะไป เกิดมาไม่ได้ทำอะไรนะไปตายซะไป เกิดมาทำไมไม่ทำอะไร Fucking bullshit, man. Fucking bullshit.
จากหัวหน้าพรรคทุกพรรคแล้วเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ชัดเจนว่าไม่เอา
ไม่เอาแนวคิดนี้
มันแนวแนวคิดนี้นะและอย่างที่คุณวีระพูดเนี่ยนะขณะนี้เรากำลังตีความคำว่าสามัคคีปรองดองกันเนี่ยผิดพลาด
ฮะ
คำว่าสามัคคีปรองดองนั้นก็คือว่าถ้าเรามีความแตกต่างทางความคิดเนี่ยอย่านำไปสู่ความแตกแยกอันนั้นแปลว่าเราปรองดอง
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังไปตีความว่าปรองดองแปลว่า ให้ ปล่อยให้สิ่งที่มันเคยผิดพลาดนั้นเลยตามเลย
อืม
อ๋อตรงนั้นไม่เรียกว่าปรองดองนะ
ครับ
แค่แค่ว่าถ้าเกิดเอาไปฆ่าคนตายมาแล้วเนี่ยออสก็บอกว่าไม่ได้ยินเลยบอกว่าปรองดองแล้วคุณมาฟ้องร้องผมทำไม
อืม
มันไม่ใช่มันคนละเรื่องกัน
ก็ว่าไปตามกระบวนการตามกฎหมาย
ถูกต้องคืออะไรที่มันผิดก็ต้องว่าตามกระบวนการไปแต่ปรองดองนี้ว่าเฮ้ยแค่มึงชอบสีเขียวเขาชอบสีแดงมึงจะทะเลาะกันทำไมอันนั้นมันถูกต้อง
ครับ ครับ
อันนั้นมันต้องปรองดอง
ครับ
นะอย่าทะเลาะกันเลย
ครับ
ใครชอบสีไหนก็เลือกกันไป
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ไปขโมยของคนที่ไปฆ่าคนตายคนที่ไป ขับรถชนคนคนที่ไปจอดรถผิดที่แล้วจะต้องเสียค่าปรับสี่ร้อยแล้วมาบอกว่ามาปรองดองอย่าไปจับผมเนี่ยไม่ได้
ฮะ
อันนี้คนละความหมาย
ครับ
นี่ไงครับพรรคพลังประชาชนเขาบอกคุณสิทธิชัยบอกเอ้ยในเมื่อศาลฎีกาเขาคืนสิทธิ์ให้คุณแล้วนะเฮ้ยจบนะคุณอย่าเอาเรื่องอะไรเลยนะแม้คุณก็เคยอยู่พรรคนี้มาก่อนนะ
อย่างนี้อย่างนี้ไม่เรียกว่าปรองดอง
เออ
ครับ
คุณอย่าไปเอาเรื่องคุณอย่าไปยื่นกกตก็เลย
อย่างนี้หาเรื่องพ้นผิด
ครับ แม้กระนั้นก็ตามผมก็ยังยืนยันว่า ยี่สิบสาม นี้ต้องเลือกตั้ง
ต้องฮะเราต้องไปเลือกตั้ง
ต้องต้องต้องเลือกตั้งเพราะฉะนั้นประชาชนในทัศนะสองท่านนะฮะต้องพูดกับประชาชนบอกประชาชนว่าการเลือกตั้งที่มีคุณภาพอย่างที่อาจารย์เสรีบอก
ฮะ
มันควรจะดำเนินไปอย่างไรคุณวีระครับ
ก็ต้องไปเลือกนะครับแล้วก็เลือกพรรคที่ ดีที่สุด นะครับอย่าไปเลือก เพราะ เชื่อว่า อะไรอ่ะ ถ้าเขาให้อะไรคุณบ้างเนี่ยเขาก็ รับได้นะครับ ผมว่าตรงนี้ตอนนี้มันต้องเลือกข้างแล้วนะอาจารย์เสรีมันต้องเลือกไปเลยเลือกข้างไปเลย
ถูกต้อง คือรอบนี้ยังไงครับ
เอาเลือกข้างถูกหรือเลือกข้างผิดไปเลย
ฮะ
นะ ใครที่ทำความเสียหายชาติบ้านเมืองเนี่ยคุณดูไม่ออกเลยเหรอคุณไม่รู้เลยเหรอที่ผ่านมาเนี่ยห้าหกปีจนถึงบัดเนี้ย
อืม
นะแล้วคุณยังจะสนับสนุนอีกเหรอ
อันนั้นคือให้หลักคิดอย่างนี้
นะครับ เออเอาไปเลยผมว่าต้องเลือกข้างไปแล้วจะเอาข้างถูกข้างผิดนะ
ครับ ฮะอาจารย์เสรีฮะ
คือพี่มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ เราไม่ได้เลือกพรรคไม่ได้เลือกคน แต่เราเลือกทิศทางของประเทศ
ฮะ
ซึ่งวิธีการเลือกทิศทางของประเทศนั้นเนี่ยทุกคนควรจะต้องหยิบเอาประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญของประเทศชาติสักประมาณ ห้าถึงสิบ ประเด็นขึ้นมาพิจารณา
ครับ
แล้วก็ดูว่าพรรคที่เราชอบหรือคนที่เราชอบเนี่ยเขายืนอยู่ตรงจุดไหนในประเด็นเหล่านั้น
อืม
ถ้าเขายืนอยู่ในทิศทางที่เราอยากได้เราก็เลือกนะ
ยืนยืนคล้ายกันหมดเนี่ยตอนนี้คล้ายคล้ายประชานิยม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
เช่น ทักษิณกลับหรือไม่กลับเป็นหนึ่ง issue ที่ควรพิจารณา
อืม
พรรคไหนบอกจะทักษิณกลับพรรคไหนมาทักษิณกลับ
พรรค issue พวกนี้ประเด็นพวกนี้ควรพิจารณา
ใช่ พรรคไหนที่จะยุบคอรสพรรคไหนจะไม่ยุบคอรส
อืมไม่ไม่ให้ดูนโยบายเหรอฮะ
คือนโยบายมันคล้ายกันออสพูดไปแล้วไง
นโยบายมันนโยบายมันไม่มีผล
ตอนนี้มัน
บอกให้เลย
มันไม่มีผลต่อทิศทางของประเทศ
ประชาชนไม่ควรเลือกตั้งคราวนี้ด้วยการมองนโยบายพรรคเหรอฮะ
เมื่อนโยบายพรรคเราก็มองแต่มองให้มันคล้ายกันออส สุดท้ายตอนนี้เขากำลังพูดกัน ในลักษณะประชานิยมด้วยดีกรีที่ต่างกัน
ฮะ
เช่นเรียนสิบสองปีเรียนสิบห้าปีเรียนจบมหาลัยนี่คือเรื่องเดียวกันแต่ดีกรีที่ต่างกันไอ้คนนี้เข้มหน่อยหนึ่งไอ้คนนี้เข้มมาก
ครับ อืม
นะหรือคนแก่จะได้พันห้าคนแก่จะได้สองพันคนแก่จะได้สองพันห้า
ฮะ
เนี่ยไหม
ฮะ
ลดหย่อนภาษีในการเลี้ยงดูพ่อแม่อันนี้ลดได้สามหมื่นนี่ลดได้ห้าหมื่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมันคือคล้ายกัน
ก็คล้ายกัน ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญในตอนนี้คือประเทศไทยเราต้องการทิศทางที่ชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ยจะยกโทษหรือไม่ยกโทษดูสิพรรคไหนว่าไง
ฮะ
นะฮะจะทักษิณกลับมาปกติหรือจะกลับมาขึ้นศาล
อืม
อันนั้นเนี่ยว่ากันไป
ฮะ
นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะมีประเด็นอื่นๆที่ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยเช่น ราคาน้ำมันจะไปทางไหน
ครับ
นะใครบ้างที่จะ เลิกเก็บเงินเข้ากองทุนชั่วคราวหรือใครบ้างที่จะไม่เลิกอันนี้ก็อาจจะต้องคิดด้วยเหมือนกัน
อืม
งั้นเอาประเด็นสักสิบประเด็น
ครับ
มาพิจารณา
ครับ
แล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรจะเลือกใครเราควรจะเลือกพรรคไหนอย่างไร
ฮะ
คืออย่างนี้ผมเสริมนิดหนึ่งฮะอาจารย์ไอ้นโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้คนเลือกเฉยๆแต่ไปดูที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไอ้นโยบายเนี่ยมันก็ไม่พอเข้าเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยนโยบายนะครับของรัฐบาลที่ผ่านมามันก็ไม่เคยที่จะได้ใช้เยอะแยะไปเลย
ฮะ
นะ
วีระกำลังจะพูดว่าจริง
คราวนี้ผมต้องการให้
ฮะ
พิจารณาถึงหลักนะ หลักการหรือว่าจุดยืนของพรรคเขาดีกว่า
อ่าซึ่งมันจะนำทิศประเทศ
ตรงตรงนี้เออจุดยืนเขาเนี่ยเช่น
มันจะนำทิศทางของประเทศ
อย่างที่อาจารย์เสรีบอกเนี่ยมันมันมีบางพรรคเขาบอกจุดยืนชัดเจนเนี่ยนะครับเขาจะเอาคุณทักษิณกลับมานะเขาจะยุบคตสอย่างเงี้
ฮะ
อ่า
ยเออเขาจะ นิรโทษให้กรรมการบริหารพรรคหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนอย่างเงี้ย
คือคืออยากจะชี้ไงใครอยากให้คุณทักษิณกลับมาแล้วก็ถือว่าคอรสเป็นศาลเตี้ย
ฮะ
เลือกพลังประชาชน
ครับ
อืม
เลือกไปเลย
อืม
แต่ใครก็ตามที่คิดว่าทักษิณควรจะมาขึ้นศาล
ฮะ
นะแล้วคอรสต้องทำงานต่อไป
ครับ
ก็เลือกพรรคอื่นที่ไม่ใช่พลังประชาชนจะเป็นพรรคไหนก็ตามใจ
เรียนถามตรงๆแล้วถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้วผลจะออกมายังไงก็ตามต้องจบไหมฮะต้องยอมรับผลอันนั้นไหมครับเนี่ย
ไอ้ผมเนี่ยนะ
แล้วจะยังมีความวุ่นวายอะไรไหมฮะเนี่ย
เดี๋ยว ถ้าสำหรับผมเนี่ยนะ
ฮะ
ผลเนี่ยผมยอมรับ แต่ผม
ฮะ
ไปบังคับคนอื่นไม่ได้นะ
อืม หมายความว่ายังไงฮะ
ผมไม่ยอมรับไงผลออกมาไงผมก็ยอมรับแต่คนอื่นเนี่ยเขาจะยอมรับหรือเปล่าล่ะ
อาจจะกลุ่มพันธมิตรอาจจะกลุ่มอะไรต่างๆ
อืม
มันมีหลายกลุ่ม
และตอบแทนไม่ได้
ใช่
เราตอบแทนใครไม่ได้
ตรงนี้อย่าถามเลยเพราะถามนี่ตอบไม่ได้หรอก
คือคือเราถามคนเพียงแค่สิบคนยี่สิบคนเราถามไม่ได้ต้องถามคนทั้งหมดที่มีสิทธิ์ลง
อืม
เพราะไม่งั้นหลายคนก็บอกอาจจะเลือกตั้งไปทำไมถ้าเลือกตั้งแล้วมันไม่จบ
คะแนนเสียง
มันก็ดูว่าใครนะไม่ยอมจบ
คือ
ฮะ
อ่าอยู่ที่ใครไม่ยอมจบต่างๆแหละ
อ่ะ ลองมาดูคำถามบ้างไหมฮะ
ครับ
คุณนีน่าบอกว่าเห็นด้วยอาจารย์เสรีอยากให้พูดให้ประชาชนรู้ข้อมูลที่แท้จริงอยากให้กกตเนี่ยจัดการไปตามกระบวนการของกฎหมาย
อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราดูครับ
ฮะ ไม่อยากให้ทั้งสองท่านชี้นำให้ประชาชนไป ไปเลือกตั้งเพราะว่าไม่ยุติธรรมกับพรรคอื่น
จะถามว่าตรงนี้เรากำลังกระหน่ำพรรคอื่นพรรคไหนเหรอ เราเชียร์พรรคไหนเหรอ
ฮะ
เราไม่ได้เชียร์พรรคไหนเลย
แต่ชี้นำไหมฮะไปว่าพลังประชาชนเนี่ย
เราก็เล่าข้อเท็จจริงมาพูดส่วนจะนำหรือไม่นำก็อยู่ที่คนเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าคนไม่เชื่อเราเราก็นำไม่ได้ถ้าคนไม่เชื่อเราเราถ้าคนเชื่อเรานั้นจะถือว่านำไม่ได้แต่ว่าเขาสนใจข้อเท็จจริง
คุณวีระชี้นำไหมฮะเนี่ย
ผมไปชี้นำตรงไหนล่ะ นะเวลาคุณจะมากล่าวหาอย่างเงี้ยคุณก็ต้องบอกเหตุผลคุณต้องบอกด้วยว่าผมชี้นำตรงไหนประเด็นไหน
ประโยคไหนที่ชี้นำ
อืมนะครับเพราะมีอย่างเงี้ยคุณก็แสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยนะครับอยู่เรื่อยเลยนะครับ
อ่ะครับ อืม ครับคุณปัญจพรบอกว่าจากสมุทรปราการนะฮะไม่อยากให้ พูดในเรื่องนี้มากออกข่าวในเรื่องนี้มากให้กกตเนี่ยจัดการไปตามกระบวนการอย่ามาจะไม่อยากทำให้ประชาชนสับสนแล้วอยากให้ทุกฝ่ายสามัคคี
เอางี้แล้วกัน ทำไมสื่อจำเป็นต้องพูดเรื่องพวกนี้มาก
ฮะ
เพราะกกตเนี่ยหลีกเลี่ยงที่ทำงานมานานแล้ว
อืม
อืม
เอางี้แล้วกัน
ฮะ
คือกว่าจะเกิดวันพรุ่งนี้เนี่ยถามว่าเราพูดมากี่เรื่องแล้ว
ครับ
อ๋อตั้งแต่เรื่องที่บอกว่ามีคนซื้อสามสิบล้าน
อืม
กกตก็บอกว่าเป็นแค่ข่าวไม่มีหลักฐาน
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
มีการเจอเงินที่โคราชกกตเขาบอกยังไม่มีใครมาฟ้อง
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีคนบอกว่ามีการแจกเงินกันตั้งแต่สมัยลงประชามติกกตลงไปดูก็บอกก็พบเหมือนกันแต่ยังไม่เจอหลักฐานที่ชัดเจนคือถ้าเราไม่พูดเนี่ยเรายังไม่แน่เลยพรุ่งนี้จะเกิดขึ้นไหมเพราะฉะนั้นขอให้คนที่อยู่ปากน้ำเนี่ยเข้าใจด้วย
ครับ อืม
พูดเพื่อกระตุ้นกกตให้ทำงานสักที
คือถ้ากกกกตทำตามหน้าที่เนี่ย
เราจะพูดทำไม
เออพวกเราไม่เห็นต้องมามีโอกาสพูดเลยเพราะว่าเราไปพูดเนี่ยเขาก็ได้ตอบเรากลับไงว่าเขาทำแล้วคุณมาพูดอะไร
อ๋อสมมติออนมีพันโลงคนหนึ่งเนี่ยแล้วมันกวาดบ้านทุกวันเนี่ยออจะด่ามันไหม
ไม่ได้ไม่ได้ทำไมฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิดมันปล่อยให้ส้วมสกปรกแล้วมันไม่กวาดบ้านออจะพูดไหม
อืมครับ
แล้วถ้าเกิดมีคนบอกนี่คุณอิศักดิ์คุณไม่ได้เป็นภารโรงนะปล่อยภารโรงก็จัดการสกปรกก็เรื่องภารโรงเขาคุณไม่ใช่ภารโรงสกปรกก็เรื่องของเขา เราก็บอกเออโอเคคุณไม่ใช่ภารโรงโอเคกูจะร้อนมันกวาดเหรอ
ฮะอ่ะอ่ะมาดูคำถามนี้
ไม่ใช่
อยากจะให้อีกฝ่ายมาพูดบ้างเพื่อความยุติธรรม
โลกที่มีแต่พวกบ้าน้ำลาย
ก็มาสิ
โลกที่มีแต่การนินทาว่าร้าย คนมันบ้าน้ำลาย
ทำไมสองท่านไม่ตั้งพรรคการเมือง
พวกหมามันชอบใส่ร้า
เพราะว่าเห็นทราบปัญหาอะไรต่างๆในเรื่องนี้ทำไมธนาชัยแบบ
ย
บอกได้เลยเสรีไม่ชอบเป็นนักการเมือง
อืม
เพราะชอบสอนหนังสือ คือเราพูดเปลี่ยนนะพวกบางคนพวกสสบางคนเวลาว่าขึ้นมานะ
ฮะ
แน่จริงนะ มันลองแข่งตามกันสิเฮ้ยถนัดใครถนัดมันเดี๋ยวก็ท้าสอนหนังสือ
ครับ
ตัวเองให้ทนเหม็นหืนน้ำลายตนเอง
แข่งหรอก
ผมมีหน้าที่นะครับ
ไม่มีคนไม่มีโชคชะตาให้กลัวเกรง
ทำการเมืองโดยตรง
ถึงใครจะด่าถึงใครจะว่าไม่ใช่จะเรื่องต่อไป
นะผมไม่ทำการเมืองผ่านตัวแทนและผมจะไม่ไปเป็นตัวแทนให้กับประชาชน
หน้าเราเปื้อนน้ำลายสามารถอยู่ได้บนโลกนี
นะครับผมทำการเมืองโดยตรงเพราะว่าผม
้ สามารถอยู่ได้บนโลกนี้ โลกของพวกบ้าน้ำลาย โลกของพวกชอบใส่ร้ายโลกมันบ้าน้ำลายโลกมันชอบใส่ร้ายถุย คนมันชอบใส่ไฟ คนมันชอบทำร้ายกันคนมันชอบทำร้ายกันถุย ทำไมต้องทำร้ายกัน